ด้วยในวันศุกร์ที่ เจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันคล้ายวันสถาปนาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นับเป็นโอกาสอันดีที่จะให้ข้าราชการครูและบุคลากรในสังกัด ที่เป็นพลังขับเคลื่อนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม และร่วมกันเสริมสร้างความรักความสามัคคีในหน่วยงาน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เห็นสมควรให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จัดงานวันคล้ายวันสถาปนาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครบรอบ ยี่สิบ ปี ไปพร้อมกันกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยเริ่มตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป โดยมีกำหนดการดังนี้ เวลา เจ็ดนาฬิกา ผู้บริหารและบุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต สาม พร้อมการบริเวณลานอเนกประสงค์ จากนั้นเวลา แปดนาฬิกา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต สาม จัดให้มีพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ถวายแด่พระสงฆ์จำนวน เก้า รูป จากนั้นเวลา เก้านาฬิกา รับชมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมเวสาลี สอง เวลา สิบนาฬิกา จัดกิจกรรมจิตอาสา บริเวณโดยรอบสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต สาม กลุ่มอำนวยการ รับผิดชอบพื้นที่ รอบบริเวณพระคันธราช พื้นที่บริเวณศาลพระภูมิ กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา รับผิดชอบพื้นที่บริเวณโดม และหน้าศาลพระภูมิ บริเวณสนามเปตอง กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ร่วมด้วยกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร รับผิดชอบบริเวณถนนหน้าโรงจอดรถ จนถึงป้อมยามด้านใน กลุ่มบริหารงานบุคคล ร่วมด้วยกลุ่มกฎหมายและคดี และกลุ่มพัฒนาบุคลากร รับผิดชอบพื้นที่ บริเวณถนนหน้าอาคารด้านหน้า ถึงป้อมยามด้านใน และบริเวณรอบเสาธง กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ ร่วมด้วยหน่วยตรวจสอบภายใน รับผิดชอบพื้นที่บริเวณด้านหลังห้องประชุมรวมใจเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา จนถึงสุดถนนที่จอดรถจักรยานยนต์ กลุ่มนโยบายและแผน รับผิดชอบพื้นที่บริเวณถนนทางเข้าหลังพระคันธราช ถึงถนนมุมตึกห้องประชุมด้านหลัง โดยในการทำกิจกรรมครั้งนี้ ผู้บริหาร ข้าราชการ และบุคลากรทางการศึกษา ได้ร่วมใจสวมใส่ชุดจิตอาสาพระราชทาน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ